สวัสดีค่ะ นิ่ม Right Shift ค่ะ
สวัสดีครับ นิวครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Bitcoin Newbie มาเรียนรู้ Bitcoin ไปพร้อมๆกับนิ่มนะคะ คราวที่แล้วเราได้คุยกันไปแล้วนะคะว่าการจะศึกษา บิตคอยน์เนี่ยเราต้องศึกษาทุกองค์ประกอบของ บิตคอยน์ถึงจะเข้าใจ บิตคอยน์อย่างถ่องแท้นะคะ ซึ่งองค์ประกอบสำคัญหลักๆของ บิตคอยน์นะคะ มี สาม ส่วนนะคะ ได้แก่ Node Miner และ User ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะพี่นิวเรามาคุยกันเรื่องของ โหนด กันนะคะ ถามกันเลยดีกว่าค่ะว่า โหนด มันคืออะไรและทำหน้าที่อะไรในระบบของ บิตคอยน์คะ
โหนดนะครับ ถามว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าเอาให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ มันคือเครื่องคอมพิวเตอร์
ค่ะ
นะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นมือถือ ไม่ว่ามันจะเป็นโน้ตบุ๊กเนาะ ไม่ว่ามันจะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องเล็กๆ mini พี ซี หรือว่าเครื่อง Raspberry Pi หรือไม่ว่ามันจะเป็นดาวเทียมนะครับ หรือมันจะเป็นคอมพิวเตอร์ในรถ Tesla เนาะ
อืม
มันมีคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ และคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นน่ะติดตั้งโปรแกรม Bitcoin นะครับ
ค่ะ
หรือที่เขาเรียกว่า Bitcoin Client นะครับ โปรแกรม Bitcoin นะครับ มันก็มีหลายเวอร์ชันเนาะ แล้วมันก็จะมีเราสามารถไปโหลดได้จากหลายแหล่งนะครับ แต่ว่าทุกโปรแกรมพวกนั้นนะครับ สามารถทำงานร่วมกันได้นะครับเนาะ ไปหาคอมพิวเตอร์มาสักเครื่องนึงเนาะ ไปดาวน์โหลดโปรแกรม Bitcoin มาติดตั้งในเครื่องเนาะ
ค่ะ
มันคือกลายเป็นโหนดละ แล้วก็หน้าที่ของโหนดนะครับเนาะ มีหน้าที่หลักๆอยู่สองอันนะครับ หนึ่งก็คือว่าตรวจสอบธุรกรรม พอธุรกรรมที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ โหนดก็จะเอาธุรกรรมนั้นนะมาตรวจสอบนะครับ แล้วตรวจสอบเสร็จมีความถูกต้องเป็นไปตามกฎ อ่า ถูกต้องเสร็จแล้วโหนดก็จะส่งต่อธุรกรรมไปให้โหนดอื่นๆนะครับในเครือข่าย อันที่สองก็คือบันทึกธุรกรรมว่าใครมีเงินเท่าไหร่นะครับ ใครเคยส่งเงินให้ใครบ้างเนาะ ซึ่งธุรกรรมที่โหนดบันทึกเนี่ยจะมีตั้งแต่ บิตคอยน์เริ่มสร้างขึ้นมาเลยนะครับ
อืมค่ะ
จนถึงปัจจุบันทุกธุรกรรมทุก transaction ที่มันเกิดขึ้นในระบบ Bitcoin จะถูกบันทึกลงในโหนดทั้งหมด ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้ว่าใครมีเงินเท่าไหร่ address ไหนมีเงินเท่าไหร่เนาะ ใครส่งเงินให้ใครแล้วบ้าง ตอนนี้มีคนส่งเงินให้ใครแล้วยังไม่โดนปิดลงบล็อก อ่า เนี่ยโหนดก็จะรับรู้หมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
โหนดไม่ได้ทำหน้าที่ปิดธุรกรรม โหนดทำหน้าที่แค่เอาธุรกรรมที่ถูกปิดลงบล็อกแล้วบันทึกไว้เนาะ ซึ่งคนที่ทำหน้าที่จัดเรียงธุรกรรมลงไปยังบล็อกเป็นหน้าที่ของ miner เดี๋ยวเราจะพูดถึง อี พี หน้าแล้วกันเนาะ แต่หลักๆก็คือสองอันนี้แหละครับ ตรวจสอบธุรกรรมให้มีความถูกต้อง แล้วก็จดบันทึกใครส่งเงินให้ใครแล้วบ้าง แล้วก็ใครมีเงินอยู่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้น
อืมค่ะพี่นิวคะแล้วโหนดเนี่ยมันคือเซิร์ฟเวอร์ของ Bitcoin แล้วถ้า Bitcoin มันมีเซิร์ฟเวอร์แล้วมันจะไร้ตัวกลางยังไงอะคะ
อืม การที่ บิตคอยน์ อ่ะมันไร้ศูนย์กลางนะครับ มันมีเซิร์ฟเวอร์คือโหนดนะครับ โหนดเนี่ยคือคอมพิวเตอร์อย่างที่เล่าให้ฟังเนาะ อะไรก็ได้เป็นโหนดเป็นโหนด ทุกเครื่องไม่ว่าคุณจะเป็นดาวเทียม ไม่ว่าคุณจะเป็นโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าคุณจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์มินิ พี ซี คอมพิวเตอร์เครื่องเล็กๆนะครับ ทุกอันมีศักดิ์มีศรีเท่ากันหมด ทุกเครื่องคอมพิวเตอร์พวกนี้ทำหน้าที่เดียวกันหมด บิตคอยน์ระบบบิตคอยน์เนี่ยมันทำหน้าที่เดิมๆซ้ำๆกันเนาะก็คือเอาธุรกรรมมาตรวจสอบส่งต่อ ส่งกันไปส่งกันมาชิ่งกันไปชิ่งกันมาในระบบจนทุกคนโหนดทุกอันมีธุรกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้น ที่บอกว่าบิตคอยน์ไม่มีตัวกลางเนี่ยตัวกลางที่ว่าคือบริษัท ถ้าเกิดเราใช้ระบบที่มีตัวกลางคืออะไร คุณใช้ระบบของ True Money อ่ะคุณก็จะมีเจ้าของเป็น ซี พี อะไรก็แล้วแต่เนาะคอยดูแลตรงนี้ให้คุณ
อืม
คุณไปปิดระบบนี้
ค่ะ
ระบบการเงินก็ใช้ไม่ได้เลย ระบบส่งเงินอันนี้ก็ใช้ไม่ได้เลย คุณไปปิดเซิร์ฟเวอร์ของ
ค่ะ
Visa Mastercard เขาอะเป็นคนคุม เขาสามารถสั่งได้ เขาสามารถหยุดธุรกรรมได้ เขาสามารถสั่งให้ระบบหยุดทำงานได้เนาะหรือคุณมีตัวกลางมี developer เนาะเช่นคุณไปจับ developer คนนี้ คุณไปปิดบริษัท ฟ้องล้มละลายบริษัทนี้เนาะมันก็ไม่มีเงินจ้าง บริษัทก็ทำงานต่อไม่ได้เซิร์ฟเวอร์ก็โดนปิด ไม่มีเงิน maintenance server จ่ายเงินให้เซิร์ฟเวอร์ทำงานต่อ
อืม
มันก็ปิด อันนั้นแหละคือตัวกลางที่ Bitcoin ว่านะครับ
ค่ะ
แล้วพอการที่ Bitcoin เนี่ยมันมีโหนดอันเล็กๆเล็กๆเนี่ย คุณไปปิดคอมพิวเตอร์สักเครื่องเนาะสมมติว่าตอนนี้น้องนิ่มติดตั้งโปรแกรม Bitcoin ในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ แล้วน้องนิ่มปิดคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ถามว่าเครือข่าย Bitcoin ระบบการเงิน Bitcoin ยังทำงานได้ไหม ก็ทำงานได้ เพราะว่าโหนดเนี่ยตอนนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนโหนดเนาะทั่วโลกนะครับ
อืมค่ะ
ถ้าคุณจะปิดการทำงานของระบบ Bitcoin คุณต้องปิดทุกเซิร์ฟเวอร์พร้อมๆกัน เพราะถ้ามีเครื่องใดเครื่องหนึ่งยังทำงานได้ ระบบ Bitcoin มันก็ยังทำงานต่อไปนะครับ มันสามารถ Copy ตัวเองได้อย่างที่บอก คุณมีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเนาะ คุณติดตั้งโปรแกรม Bitcoin ไป มันก็เกิดเป็นเซิร์ฟเวอร์อีกอันหนึ่งของ Bitcoin มันเกิดกลายเป็นโหนดของ Bitcoin อีกอันหนึ่งละ
อืม
มันไม่มีตัวกลางที่ว่าก็คือมีตัวอะไรสักอย่างทำงาน แต่เป็นตัวเล็กๆ เหมือนเครือข่ายเนาะ ไม่มีจุดที่โจมตีเขาเรียกว่า point of failure เนาะ ไม่มีจุดที่โจมตีแล้ว Bitcoin จะเสียจะหยุดทำงานเนาะจะพังทลายมันไม่มีจุดนั้นนะครับ
อืม เพราะเซิร์ฟเวอร์ของบิตคอยน์เนี่ย โหนดของบิตคอยน์เนี่ยมันทำงานแบบกระจายศูนย์อยู่ทั่วโลกนั่นเองใช่ไหมคะ
อืมอย่าเรียกว่ากระจายศูนย์กระจาย
อืม
อำนาจอะไรเงี้ยอ่านั่นแหละนั่นแหละ
อืม ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าโหนดคืออะไรทำหน้าที่อะไรในระบบของบิตคอยน์นะคะ แต่ก็ยังมีอีกหลายคำถามค่ะที่นิ่มยังสงสัยอยู่ วันนี้แอบ list คำถามมาแล้วค่ะพี่นิว ไปที่คำถามแรกเลยนะคะ
อืม
โหนดกับ Lightning Node เหมือนกันไหมคะ
อ่าจริงๆแล้วถ้า เอารายละเอียดลึกๆนะมันมันมันคล้ายๆว่าค่อนข้างลึกเนาะเอาแบบเวอร์ชั่นผมแล้วกันเนาะ
ค่ะ
Lightning Node คืออัปเกรดเวอร์ชันของโหนด มันคือ layer สอง ผมไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกัน สุดท้ายก็คือว่าคุณอยากมี Lightning Node ใช่ไหมอ่าคุณต้องมีโหนดก่อน แล้วคุณค่อยอัปเกรดโหนดมาเป็น Lightning Node เนาะแต่ถ้าคุณอ่าอยากมี Lightning Node อย่างเดียวไม่มีโหนดไม่ได้เนาะเพราะว่า Lightning Node มันเป็นอัปเกรดเวอร์ชันของโหนดนะครับเนี่ยซึ่งโอ้โหยากกว่าโหนดอีกนะอ่าแค่แค่โหนดยังปวดหัวเลย
อืม
Lightning Node นี่แบบ
ไปที่คำถามถัดไปเลยดีกว่าค่ะ <laughs> ถ้ารัฐบาลทำโหนดมาเยอะๆ เข้ามาแข่งในระบบของ บิตคอยน์เนี่ย
อืม
ทำถึงขั้นแบบว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ควบคุมระบบได้ พี่นิวว่ามันจะมีผลมีปัญหาอะไรไหมคะ
อ่ามันควบคุมระบบไม่ได้อันที่หนึ่ง
อ๋อ ค่ะ <chuckles>
<laughs> เพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเซิร์ฟเวอร์ของ Bitcoin แต่ละอันนะมันอ่าเป็นคล้ายๆว่ามันทำงานเหมือนเหมือนกันมีศักดิ์มีศรีเท่ากันคุณสร้างโหนดมา สมมติว่าตอนนี้บิตอ่าไม่ใช่สมมติว่าตอนนี้ Bitcoin มีโหนดทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสน โหนดเนาะ
ค่ะ
แล้วรัฐบาลสร้างโหนดขึ้นมาใหม่เลยร้อยล้านโหนดพันล้านโหนดเอาเลยเนาะเต็มที่เลย ถ้ากฎของโหนดของ Bitcoin ที่มีอยู่ หนึ่งแสน โหนดเนี่ยตรงกับกฎของโหนดที่รัฐบาลสร้างไม่มีปัญหา เราสามารถทำงานร่วมกันได้เนาะแต่เมื่อใดก็ตามเนี่ยที่โหนด
ค่ะ
ของรัฐบาลหรือโหนดของใครก็ตามเนี่ย กฎไม่ตรงกันเช่นโหนดของเขาบอกว่าเฮ้ยอยากเปลี่ยนกฎ บิตคอยน์ไม่ต้องมียี่สิบเอ็ดล้านแล้วน้อยไปเอาสี่สิบสองล้านเลยสองเท่า อ่า มันก็จะเกิดกฎไม่ตรงกันเนาะเมื่อคุณส่งส่งธุรกรรมมา ส่งบล็อกมาแล้ว มันไม่เป็นไปตามกฎ
ค่ะ
อ่า ธุรกรรมนั้นก็จะโดนปัดตก คล้ายๆว่ามันจะเกิดการ fork fork ก็คือว่าทางแยก โหนดสองระบบเนี้ยโหนดของรัฐบาล หนึ่งพัน ล้านโหนดกับโหนด บิตคอยน์ หนึ่งแสน โหนดเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไม่สามารถทำงานร่วมกันได้มันมันก็เลยเกิดเป็น fork fork ก็อย่างที่ว่าก็คือเป็นทางแยกเนาะทางแยกก็คือว่ามันจะเกิดเป็นเหรียญใหม่
อ๋อ
ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับ บิตคอยน์อืมอาจจะเป็นเฟดคอยอะไรเงี้ยแล้วแต่ไปเนาะอ่านั่นแหละแปลว่าสร้างมาได้ครับสร้างมาเลยเนาะขอให้กฎหลักมันตรงกันเนาะกฎต่างๆมันทำงานร่วมกันได้ เมื่อคุณบิดพลิ้วเมื่อคุณเปลี่ยนกฎ เนาะโดยเฉพาะกฎหลักๆมันทำงานร่วมกันไม่ได้จะเกิดเป็นเหรียญใหม่
พี่นิวคะ นิ่มเคยได้ยินว่ามันเคยมีการทำลายโหนดด้วยการขยายบล็อก block size war นี่มันยังไงนะคะ
Block Size War เนี่ยก็คือว่ามันเป็นหนึ่งในความพยายามที่จะทำให้ จำนวนโหนดลดน้อยลง
อื
อ่าก็คือว่าถ้าโหนดมัน
ม
มีขนาด block size เล็กๆเนาะคนทั่วไปก็สามารถ
ค่ะ
run node ได้เนาะขอแค่มีคอมพิวเตอร์เนาะขอแค่แค่มีฮาร์ดดิสก์ระดับหนึ่งเนาะขอให้มีคอมพิวเตอร์ที่ความเร็วไม่เยอะอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วไม่เยอะเนาะเพราะว่าทุกๆสิบนาทีก็จะเกิดธุรกรรมบล็อกใหม่ขึ้นมาขนาดประมาณหนึ่งเมกะไบต์เขาคิดว่าสิบนาทีเนี่ย
ค่ะ
คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตไม่ต้องเร็วมากก็ได้นะครับคอมพิวเตอร์ก็ไม่ต้องเร็วมากก็ได้แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ก็ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ณตอนนี้บิตคอยน์สร้างขึ้นมานะสิบสี่ปีเนาะ
ค่ะ
จำนวนธุรกรรมที่ถูกบันทึกมาทั้งหมดตอนนี้มีประมาณห้าร้อยจิกะไบต์
เหรอคะ
อืมมันก็ถามว่าเยอะก็เยอะแต่ว่าถามว่า เมื่อผ่านไปอีกสิบปีเนาะมันก็จะเพิ่มเป็นหนึ่งเทราไบต์ใช่ไหมมันก็ยังพอไหว
ค่ะ
อ่าคอมพิวเตอร์สมัยนี้การพัฒนาการจัดเก็บข้อมูลก็ดีขึ้นเรื่อยๆอ่าคอมพิวเตอร์อ่าฮาร์ดดิสก์อะไรพวกนี้ก็ถูกลงเรื่อยๆถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นก็คือว่ามันทำให้คนตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ อยากมีโหนดเนาะก็สามารถซื้อคอมพิวเตอร์ที่สเปคไม่สูงอินเทอร์เน็ตไม่ต้องเร็วเนาะแล้วก็มา run node ในบ้านได้เนาะทำให้ปริมาณโหนดมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อืม
เนาะอ่าอย่างอาจารย์ปริยะอย่างเงี้ยก็มีสามโหนดเขาเล่าให้ฟังนะโอ้มี run ที่บ้านสามโหนดเลยเนาะ แล้วก็เขาใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไม่กินไฟด้วย
ค่ะ
เหมือนเปิดทั้งปีกินไฟหกสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะเออมันกินไฟน้อยมาก
อืม
เนาะเออเปิดสามโหนดก็เสียปีละสองร้อยบาทอะไรเงี้ยเนาะเออมันทำให้คนอยาก run node เนาะคนที่อยากจะมีโหนดเป็นของตัวเองก็เขาสามารถ run ได้ง่ายแต่พอเราขยายขนาดบล็อก มันทำให้หนึ่งพื้นที่จัดเก็บมันเยอะขึ้นเนาะผ่านไป อีกสิบปีมันอาจจะกลายเป็นสองเทราไบต์สามเทราไบต์สี่เทราไบต์เนาะคนที่จะมีความสามารถในการซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์พวกนี้มันก็จะน้อยลงเรื่อยๆเนาะ
อืม
แล้วก็อย่างที่ว่าถ้าบล็อกขนาดใหญ่มากอินเทอร์เน็ตคุณต้องเร็ว เนาะคุณถึงจะมาสามารถดาวน์โหลดข้อมูลส่งข้อมูลแต่ละบล็อกสิบนาทีบล็อกหนึ่งห้าสิบเมกอะไรเงี้ย เอาคืออินเทอร์เน็ตมันก็ต้องเร็วระดับหนึ่งเลยนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์หรือคนที่สามารถซื้อคอมพิวเตอร์ที่สามารถติดตั้งโปรแกรม Bitcoin ได้มันก็จะน้อยลงอินเทอร์เน็ตเมื่อคุณต้องการอินเทอร์เน็ตเร็วๆใช่ไหมเครื่องอินเทอร์เน็ตมันก็จะไปรวมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอาจจะเป็นคลาวด์คอมพิวเตอร์ของ Google ของ Amazon อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นจำนวนโหนดมันจะน้อยลงเนาะ
ค่ะ
การที่คุณจะโจมตีโหนดที่มีจำนวนน้อยลงมันก็จะง่ายขึ้นเนาะทำให้ความปลอดภัยของระบบ
อืม
Bitcoin มันก็น้อยลงไปด้วยเนาะ นะครับมันก็จะเป็นความพยายามหลายอย่างแหละที่จะทำลายว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้โหนด มันมีจำนวนน้อยลงเรื่อยๆได้นะครับอันนี้เป็นหนึ่งในความพยายามนะครับ ที่จะทำลาย
อืม
Bitcoin เนาะซึ่งไม่สำเร็จเนาะตอนนี้มันเกิดเป็น Bitcoin Crash เนาะ อ่าซึ่งขนาดบล็อกใหญ่เลยเนาะแต่เห็นว่าไม่มีคนใช้เลย <laughs> ประมาณนั้น
ตอนนี้คือตุยไปแล้ว
อย่างอย่างก็คือว่ามันก็มีคนใช้เนาะแต่ว่า
อืม
มูลค่าของมันน้อย แล้วก็ความปลอดภัยกำลังขุดในการปกป้องระบบก็น้อยอ่ะเดี๋ยวเรา
โอเคค่ะ <chuckles>
พูดถึงเรื่องเรื่อง เรื่องนี้ คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวจะเป็นลึกไปนะเอาเรื่องโหนดก่อน
ได้ ได้ค่ะ พี่นิวคะ แล้วถ้ามีโหนดแกล้งส่งธุรกรรมผิดๆเข้ามาในระบบ
อืม
เพื่อโจมตีระบบค่ะ มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นในระบบไหมคะ
อ๋อ การที่เราแกล้งส่งธุรกรรมผิดๆเนาะเขาเรียกว่า DDoS นะครับ มันก็คืออ่า
อืม
Distributed Denial of Service เนาะก็คือว่าแกล้งส่งธุรกรรมมาโหนด Bitcoin รับธุรกรรมมาเขาก็ต้องตรวจสอบใช่ไหมครับ ตรวจสอบเสร็จ
ค่ะ
เอ้า เป็นธุรกรรมที่ผิดก็ปัดตก แต่คราวเนี้ยแกล้งส่งมาเป็นพันเป็นร้อยเป็นล้าน มันก็ต้องโหลดคอมพิวเตอร์เยอะเนาะ เพราะฉะนั้นโหนดของ Bitcoin ก็จะมีกลไกป้องกันไว้อยู่แล้วก็คือว่า ถ้าโหนดไหนแกล้งส่งธุรกรรมมาผิดๆไม่ไม่แน่ใจจำนวนครั้งนะ
ค่ะ
อ่ามันก็จะเซตค่าไว้เนาะว่าจำนวนครั้งนี้คุณส่งธุรกรรมมาเท่านี้เฮ้ยมันผิดหมดเลยอ่ะคุณโกหกอ่ะธุรกรรมที่คุณส่งมามันผิดอ่ะเนาะมันก็จะตัดการเชื่อมต่อกับโหนดที่ส่งข้อมูลผิด
อ๋อ
อ่าโหนดแต่ละอันเนี่ยมันก็จะตรวจอ่ารับข้อมูลเสร็จแล้วส่งต่อถูกไหมอ่ามันก็พอรับข้อมูลจากโหนดที่มันผิดผิดมันก็จะโดนตัดจากโหนดอื่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วไม่มีใครสามารถเชื่อมไม่มีใครเชื่อมต่อกับคุณเหมือนคนขี้โกหกอ่ะ
อืม
<laughs> เพื่อนก็ไม่คบใช่ไหม
อ๋อค่ะ
อ่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีใครคุยกับคุณอ่ะคุณพูดแต่โกหกเนาะแต่ว่าโหนดของ Bitcoin ก็จะคือจะตัดการเชื่อมต่อนะแต่ไม่ใช่ว่าคุณส่ง address มา address นี้แบบส่งข้อมูลผิดๆสุดท้ายแบน address นี้ไม่ใช่นะมันไม่ไม่ไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ
อ่าแค่ตัดการเชื่อมต่อของโหนดที่ส่งข้อมูลผิดมา
พี่นิวคะ แล้วถ้ารัฐบาลเขาบอกว่า
อืม
ไม่อยากให้ประชาชนใช้บิตคอยน์สั่งให้ปิดโหนดทั้งหมด มันจะทำได้ไหมคะ
อืมมันมีคนคำถามนี้บ่อยนะ เช่นแบบว่า เอ๊ะ ถ้ารัฐบาลออกกฎหมายเนาะสั่งปิดโหนด
<chuckles> ค่ะ
หรือไอ้ที่ฮิตกันอีกอันหนึ่งก็คือว่า มีคนสร้างไวรัสมาโจมตีโหนดบิตคอยน์ทำให้โหนดบิตคอยน์ดับเป็นเยอะเลย ประเด็นคือการที่คุณทำลายโหนดของบิตคอยน์เนี่ย มันคือทำลายเครื่องคอมพิวเตอร์
ค่ะ
อ่าเนาะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปสืบหาว่าคอมพิวเตอร์เครื่องไหนอ่ะที่มีโปรแกรมบิตคอยน์ถูกไหมอ่าเราก็จะต้องไปสืบให้รู้ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องไหนเนาะบางคนอ่ะเขา
อืม
run โปรแกรมผ่าน วี พี เอ็น เนาะไม่รู้ที่ตั้งแน่นอนผ่าน Tor Network ก็ไม่รู้ที่ตั้งคอมพิวเตอร์ตัวนั้นแน่นอน หรือเป็นดาวเทียมเงี้ย <laughs> มันวนอยู่นอกโลกอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือรัฐบาลออกกฎหมายได้ครับ แต่ว่าการบังคับใช้อ่ะมันทำไม่ได้ ไวรัสก็เหมือนกันเนาะคุณก็ต้องเอาไวรัสไปปล่อยทำลายเครื่องคอมพิวเตอร์ คุณจะต้องแบบว่าให้คนเอาไวรัสไปเสียบ หรือส่งต่อคอมพิวเตอร์ไอ้บิตคอยอ่าในเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็พอตรวจสอบอ่ะเจอโปรแกรมบิตคอยน์ก็เลยทำลาย เนาะมันมันแบบหลายชั้นซ่อนเงื่อนมันทำไม่ได้เนาะไม่งั้นอ่ะทำลายเครื่องคอมพิวเตอร์ด่าเลยไม่สนใจเอามันสามารถเป็นไปได้ในทางทฤษฎีเนาะแต่ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้เนาะคุณจะไปหาคอมพิวเตอร์ที่เขาหลบหลบซ่อน ไอ พี คอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็อยู่ตรงไหนส่วนของโลกคุณยังไม่รู้เลย อย่างที่บอกว่า บิตคอยน์ก็คือคอมพิวเตอร์ที่มีลงโปรแกรม บิตคอยน์เนาะอ่ะคุณส่งไวรัสคอมพิวเตอร์ไปจัดการทำให้เครื่องคอมมันเจ๊งเขาทำยังไงรู้ไหม
ทำยังไงคะ
ก็รีเซ็ตคอมพิวเตอร์แล้วลงโปรแกรมใหม่ไงเพืราะมันก็คือแค่โปรแกรมคอมพิวเตอร์เนาะเออคุณก็อ่ะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ใหม่เลยเนาะหรือคุณแบบรีเซ็ตล้างเครื่องใหม่หมดเลยแล้วก็ลงโปรแกรมบิตคอยน์ใหม่มันกลับมาทำงานกลับมาเป็นโหนดละเนาะ
อ ม อืม
หรือคุณคราวนี้คุณบอกว่าทำคุณทำสำเร็จคุณทำลายคอมพิวเตอร์ไปได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะอ่ะสมมุติทำสำเร็จนะ
ค่ะ
แล้วการที่จะเกิดโหนดใหม่ทำยังไงน้องนิ่มก็คือไปเอาคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่มาลงโปรแกรมบิตคอยน์ถูกไหมมันทำมันมันผุดขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆเนาะมันต้องทำลายทั้งหมดพร้อมกันอะคุณทำลายแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมีคอมพิวเตอร์ที่มีโปรแกรมบิตคอยน์อยู่หนึ่งเครื่องมันก็งอกขึ้นมาใหม่ได้
อ
เอือมันเหมือนเครือข่ายเขาเรียกว่าเครือข่ายเชื้อราไมซีเลียมที่มันไม่มีตัวกลางเนาะคุณทำลายมันทำลายไปเลย
ม
เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ส่วนติ่งเล็กๆสุดท้ายแล้วมันงอกใหม่มา
พี่นิวคะ แล้ว run node เนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ตังค์ไม่ได้บิตคอยน์มาเป็นผลตอบแทนนะ
อืม
แล้วเขา run node กันไปทำไมนะคะ
<laughs> ก็อย่างที่บอกเนาะโหนดมันบันทึกธุรกรรมตั้งแต่อันแรกจนถึงปัจจุบันแล้วก็ใครมีเงินเท่าไหร่ถ้าเกิดน้องนิ่มไม่มีโหนดเนาะน้องนิ่มก็ต้องไปขอข้อมูลจากโหนดคนอื่นเนาะเช่นน้องนิ่มใช้ Trezor น้องนิ่มก็ต้องไปขอข้อมูลจากโหนดของ Trezor ซึ่งเราอืมอาจเขาอาจจะมีความน่าเชื่อถือนะแต่เราจะไปไว้ใจโหนดของคนอื่นเพื่อตรวจสอบธุรกรรมเพื่อตรวจสอบบัญชีทำไมแทนที่จะมีโหนดซึ่งเป็นสมุดบัญชีที่บ้านของตัวเองนะครับและการประกาศธุรกรรมก็เหมือนกันเนาะสมมติว่าน้องนิ่มจะส่งเงินไปให้คนอื่นนะครับจาก
ค่ะ
A ไป B นะครับน้องนิ่มสร้างธุรกรรมเสร็จละน้องนิ่มก็ต้องส่งธุรกรรมลงมาโหนดมาที่ยังโหนดอืมพอส่งธุรกรรมมายังโหนดแล้วโหนดก็ต้องตรวจสอบว่าธุรกรรมนั้นถูกต้องไหมตรวจสอบว่าถูกต้องเสร็จมันก็ถูกส่งต่อถูกไหมแล้วคราวนี้ถ้าน้องนิ่มไม่มีโหนดของตัวเองน้องนิ่มก็ต้องไปฝากโหนดของคนอื่นประกาศธุรกรรมเช่นน้องนิ่มไปฝาก Trezor ประกาศ Trezor ก็อาจจะรู้อ้าวน้องนิ่มคนนี้มีบิตคอยน์เยอะนี่เศรษฐีอ่า
ขายข้อมูล
เออมันมันเขาเรียกว่ามันสูญเสียความเป็นส่วนตัว
ค่ะ
อ่าถ้าคนที่แบบว่าชอบเขาเรียกว่าอะไรรักในความเป็นอธิปไตยหรืออ่ารักษาความเป็นส่วนตัวของตัวเองเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะคล้ายๆว่าไงอ่ะไม่ได้หลบเลี่ยงอะไรนะเพียงแต่ว่าเขาต้องการความเป็นส่วนตัวของเขาเนาะไม่ใครใครใครเอาข้อมูลเราไปทำอะไรเนาะเขาก็จะมีโหนดเขาก็จะประกาศข้อมูลลงโหนดของตัวเองเนาะพอโหนดตรวจสอบเสร็จก็ส่งต่อ
ค่ะ
พอการส่งต่อแล้วเขามันก็ส่งต่อเป็นทวีคูณ มันก็ไม่รู้ต้นทางละว่ามันมาจากไหน
อืม
อืมเนาะเพราะว่าส่งต่อตรวจสอบปุ๊บส่งตรวจสอบปุ๊บส่งมันเร็วกระบวนการแค่นี้หนึ่งนาทีปุ๊บจากหนึ่งกลายเป็นหนึ่งพันโหนดละมันเร็วอย่างเงี้ยเลย ไม่สามารถแบบตรวจสอบต้นทางว่ามาจากอันไหนได้เนาะ
ค่ะ
ผิดกับที่น้องนิ่มไปกดส่งให้เทเซอร์เทเซอร์ก็รู้อ๋อฝากเราประกาศมาจาก ไอ พี นี้แหละ ไอคนนี้แหละ เนี่ยจำได้ว่าเทเซอร์เครื่องนี้แหละอ่าเห็นไหมความเป็นส่วนตัวมันหาย อืมในหลายคนก็เลยอยากจะมีโหนดของตัวเองเนาะประการที่สองก็คือว่าอย่างที่บอกโหนดคือผู้คุ้มกฎ การที่คุณมีโหนดก็คือคุณช่วยเสริมความแข็งแกร่งของระบบ เนาะอ่าทำให้มีคนรัฐบาลมาตั้งโหนดอีกสิบล้านโหนดที่เล่าให้ฟังเนี่ยเนาะอ่าก็โหนดของน้องนิ่มก็จะมีกฎที่น้องนิ่มยอมรับ run อยู่นะครับ มีคนเคยบอกว่าเนี่ยคุณจะออกกฎอะไรเปลี่ยนกฎอะไรตามสบาย แต่คุณไม่มีทางเปลี่ยนใจโหนดที่ run กฎของชุดนี้ได้
อ
อ่าก็คือแบืบว่าไม่มีใครมายุ่งกับโหนดของกูได้อะไรเงี้ย
ม
<laughs> อาจารย์บอกนะ ใครเคยบอกว่าคุณจะทำอะไรก็ทำแต่ว่าคุณไม่มีทางมาเปลี่ยนกฎเออคุณจะ implement อะไร คุณจะมาพยายามชักจูงใครอ่ะคุณอยากเปลี่ยนใจเปลี่ยนไป แต่คุณผมยึดมั่นในกฎชุดนี้ ผมก็เลย run โหนดที่รักษากฎชุดนี้ คุณไม่มีวันมาเปลี่ยนใจ ไม่มีวันมาเปลี่ยนโปรแกรมที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในโหนดอ่าของเครื่องที่บ้านผมได้อะไรเงี้ย
อ
เออืนะมันก็จะมีคำพูดประมาณนี้เนาะคือ
ม
ถามว่าทุกคนต้อง run โหนดไหมนี่ดีกว่า ถ้าคุณคล้ายๆว่ามีบิตคอยเยอะๆเนาะหรือว่ารักความเป็นอ่าอธิปไตยเนาะส่วนบุคคลชอบความเป็นส่วนตัว คุณก็ run โหนดนะครับเนาะอ่ามันได้ความเป็นส่วนตัว มันได้ความปลอดภัย คุณได้ช่วยระบบ คุณได้ปกป้องกฎของระบบ
โอ้ น่าสนใจมากเลยค่ะพี่นิว แล้วถ้านิ่มอยากจะเป็นคนคุมกฎบ้าง อยากจะช่วยปกป้องระบบ อยากจะ run node ค่ะพี่นิว มันยากไหมคะ ต้องทำยังไงบ้างนะคะ
ยากยากไหมก็ค่อนข้างซับซ้อน แต่ว่าอย่างที่ว่าโหนดก็คือคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งโปรแกรม Bitcoin น้องนิ่มมีคอมพิวเตอร์ น้องนิ่มไปโหลดโปรแกรม Bitcoin มา น้องนิ่มเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแค่นั้นขั้นตอนแค่นี้แต่ว่ามันจะมีรายละเอียดอย่างที่บอก ซึ่งเดี๋ยวอาร์มเนาะหรือขิงเนาะทำคลิปสอนเรื่องโหนดด้วยนะ <laughs> อันนี้ Bitcoin Newbie เนาะ <laughs> ไม่สอนนะ <laughs> ประมาณนั้นแล้วกันนะครับเนาะ
ค่ะ ที่พี่นิวเล่ามาทั้งหมดนะคะ ทำให้นิ่มเข้าใจเกี่ยวกับโหนดของ บิตคอยน์ มากขึ้นมากๆเลยค่ะ โหนดคือคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งโปรแกรม บิตคอยน์ เป็นเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์หนึ่งของ บิตคอยน์ นะคะ ทำหน้าที่เป็นนักบัญชี ตรวจสอบธุรกรรม ส่งต่อธุรกรรม ตรวจสอบความถูกต้องของบล็อก และบันทึกธุรกรรมทั้งหมดตั้งแต่ก่อตั้ง บิตคอยน์ ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าคนที่รันโหนดจะไม่ได้ บิตคอยน์ หรือสิ่งใดตอบแทนนะคะ แต่ก็ถือได้ว่าพวกเขาได้ทำหน้าที่ที่สำคัญมากๆในระบบของ บิตคอยน์ เลยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของ miner กันนะคะ miner คืออะไร ทำหน้าที่อะไรในระบบของ Bitcoin ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามอะไรนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้นิ่มและพี่นิวก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกัน อี พี หน้า <laughs>